โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่าจงหาจุดบนแกน x ซึ่งอยู่ห่างจากจุด 2 จุดนี้เป็นระยะทางที่เท่ากัน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เนาะ ระบบพิกัดฉากเกิดมีจุดอยู่ 2 จุด เขาถามว่าจงหาว่าปลายทางเนี่ยเห็นไหม ที่มันอยู่ห่างจาก นี่ จุดนี้อยู่ห่างจากตรงนี้ กับระยะจากตรงนี้เท่ากันมันคือจุดอะไรและมันต้องยืนอยู่บนแกน x ด้วยนะอันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y ถ้ายืนอยู่บนแกน x x จะเป็นตัวเลขแต่ค่า y จะเป็น0เพราะตรงนี้เป็นจุด00ใช่ไหมคะ ถ้าขยับลงมาข้างล่าง x y ก็จะเป็นลบ1ขยับลงมาอีก y ก็จะเป็นลบ2แต่ถ้ายืนอยู่บนแกน x เนี่ย y มันจะเป็น0พอดี เดี๋ยวเรามาดูสูตรดูวิธีทำเลย แบ่งออกเป็น2จุด อันนี้คือจุดที่1อันนี้คือจุดที่2และก็มีอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่3เห็นไหมจุดปลายทาง นี่อันนี้ให้เป็นจุดที่3จุดที่1กับจุดที่2เนี่ย มันจะห่างกับจุดที่3เป็นระยะทางเท่ากัน จุดที่1จุดที่2จุดที่3ครูก็จะหา สูตรระยะห่างนะคะระยะห่างคือสูตรนี้ ระยะห่างเท่ากับ x 1ลบ x 2รอบนี้เราไม่ได้หากับสูตร2จุดนี้เนาะแต่เราจะหา1กับ3มันก็เลยกลายเป็น x 1ลบ x 3ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 3ทั้งหมดยกกำลัง2นี่ ซึ่งมันมีระยะห่างที่เท่ากันกับอีกจุดหนึ่ง ก็คือจุดที่2อันนี้เป็น d 1อันนี้เป็น d 2นะคะ อันนี้ให้เป็น d 1อันนี้ให้เป็น d 2เอ้ย p สิเนาะครูให้เป็น p อันนี้เป็น p 1อันนี้เป็น p 2นี่สองจุดนี้เขาจะต้องห่างจาก จุดที่3เท่าเท่ากัน ดังนั้นโจทย์ตรงนี้สมการตรงนี้ก็จะเป็น x 2ลบ x 3ยกกำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 3ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้อ้าวแล้วจุด p 3ล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุด p 3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ x อะไม่รู้แต่รู้ว่า y เป็น0แน่นอน แบบนี้ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปค่า x 1ของเราเรารู้ x 1เป็น5 x 2เป็น2 x 3เป็น x ไม่รู้ว่ามันคืออะไร x 1เป็น5ลบ x 3ก็เป็น x ยกกำลัง2บวกกับนักเรียนที่เห็น square root ติด square root สองข้างแบบนี้มันตัดทอนกันได้เลยนะเราจะไม่เอามาคิดแล้วนี่ หายละ y 1เป็นเท่าไหร่ y 1ก็เป็นลบ7 y 3ล่ะ y 3เป็น0ลบ7แล้วก็ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ต่อมามาดูจุดที่2กับจุดที่3บ้าง x 2เป็น2 x 3เป็นไม่รู้ นี่ ก็ยังติดไว้ ต่อมา y 2เป็น2 y 3เป็น0แบบนี้ หน้ากำลังสองเห็นไหมกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองก็เป็น25 5 5 25ลบ2หน้าหลัง2คูณ5เป็น10แล้วก็คูณ x เป็น 10x บวกหลังกำลังสองแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันเป็น7ลบ0เนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็น7ยกกำลังสองเลย7 7 49เนี่ยอันเนี้ยเป็นลบ7ยกกำลังสองเท่ากับ49อันนี้เหมือนกัน หน้ากำลังสองก็เป็น4ลบ2หน้าหลัง2คูณหน้าคูณหลัง เห็นไหมเนี่ย หน้าหลัง ก็จะได้เป็น2 2เป็น4เลยครูเขียน4เลยนะ บวกหลังกำลังสองนี่หลังกำลังสองมาขยับมาตรงนี้2ลบ0ได้2 2ยกกำลังสองเป็น4อันนี้บวก x กำลังสองนี่ก็บวก x กำลังสองมันตัดทอนกันได้เนาะอยู่คนละฟากฝั่ง ถ้าย้ายมาหากันอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบ ก็จะหักล้างกันเหลือ0อันนี้เป็นลบ 4x อันนี้เป็นลบ 10x ตัวนี้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นย้ายไปหาตัวมาก ก็จะกลายเป็นลบ 4x บวก 10x นี่จากลบย้ายมาบวก อันนี้แก้สมการง่ายๆ ตัวเลขก็เอามาบวกกัน4บวก4เป็น8ย้ายมาหาฝั่งนี้ เพราะว่าตัวเลขฝั่งขวาน้อยกว่าฝั่งซ้าย อันนี้ก็จับบวกกันกลายเป็น60 74จากลบย้ายมาจากบวกย้ายมาลบลบ8จับลบกันเหลือ60เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เหลือ2 66อันนี้จับบวกกันแล้วเหลือ 6x ดังนั้น x ย้าย6จากคูณอยู่ย้ายมาหาร66หาร6มีค่าเท่ากับ11 x มีค่าเท่ากับ11ตอบแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคู่อันดับ11 0